ใช่แล้วผิวมันชุ่มอ่ะ ของนุชก็ไม่คันนะ
อืมตรงนี้ก็หนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งจุด
ดูน้ำน้ำน้ำพี่นิวดูดูดูพี่นิวดูน้ำลูก น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำน้
ไอ้เหี้ยเนี่ยถือโอกาสล้างรถเลย
ำน้ำน้ำถ้าอยู่ใกล้ๆแม่จะพามาเล่น
เอ้าถ้าเป็นที่บ้านเดินเดินดักตีปลานั่นเองคืนน่ะ
อืม
เอาไฟส่งเลยอ่ะ เพราะว่าเพราะว่ากลางคืนนี่ปลามันจะออกไง
อืม
ไม้อันหนึ่งไล่ตีปลาเลย
พออีออมดีกว่า
แล้วมาจอดตรงที่อะไรเกะกะชาวบ้านเขา ว่าไหม
นิวเห็นน้ำไหมลูก ถ้าอยู่ใกล้บ้านแม่จะพามาลุยน้ำเลย
ไม่เราเห็นใจคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไงอย่างเงี้ย
เออน้ำไหลน้ำไหล
น้ำไหล
ไหลน้ำน้ำ
น้ำไหล
เออพี่นิวรู้เรื่องนะ ดื่มนะ
น้ำไหล
เออเออเออน้ำน้ำ
แต่ตรงมันจะท่วมเยอะนะ ตรงอะไรอ่ะ <coughs>